เอาให้ชัด
ดอกบัวคู่รังนกไทยยอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีน เนื้อเยอะอร่อยกลมกล่อม
โอลิมปิกฤดูหนาวที่กรุงปักกิ่งที่จีนณตอนนี้นะครับปรากฏว่ามีนักกีฬาหลายชาติเขาติดเชื้อโควิด -19 นะครับ บางคนที่ติดโควิดแล้วไม่มีอาการเขาให้ไปกักตัวในโรงแรม แล้วปรากฏว่ามีนักกีฬาของรัสเซียนะครับเขาออกมาโพสต์เป็น Instagram นี่ครับ เหมือนกับเป็นกล่องข้าวแบบนี้เนาะ IG ของวาโรเรียวาเนสโซวานักกีฬาจากรัสเซียนะครับนี่ครับ เธอก็โพสต์เอาไว้นะใน IG อ่ะเหมือนกับเป็นเส้นพาสต้าใช่ไหม แล้วก็มีเนื้อเล็กน้อยแบบนี้เนี่ยนะครับ มันฝรั่งด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นแบบนี้ทั้ง 3-4 มื้อ3 มื้อตลอดทั้ง 5 วันที่เธอกักตัวอยู่แทบจะไม่เปลี่ยนเลยนะครับแล้วเธอก็ร้องไห้ตามรายงานบอกว่าเธอร้องไห้ปวดท้องด้วย หลังจากโพสต์ IG ไปสักพักหนึ่งเธอก็เก็บตั้งค่าไว้เป็นส่วนตัว ล่าสุดโฆษกคณะกรรมการจัดงานโอลิมปิกฤดูหนาวที่กรุงปักกิ่งนะครับบอกว่า ได้แก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วนะครับเช่นเรื่องอาหารที่เห็นเนี่ยตอนนี้นักกีฬาที่กักตัวที่โรงแรมสามารถสั่งเมนูของหมู่บ้านนักกีฬาได้นะ พูดง่ายๆเมนูกับที่กักตัวกับที่หมู่บ้านนักกีฬาจะเหมือนกันละ ไม่แยกแบบแล้วนี่นะครับ แล้วก็จะแก้ปัญหาเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตอาหารขนาดห้องพัก รวมไปถึงอุปกรณ์ในการฝึกซ้อมต่อไปด้วย อย่างที่ย้ำไปนะครับว่าใครที่ติดโควิดนั้นออกมาแข่งไม่ได้ต้องรอจนกว่าจะหายหรือกระทั่ง ผลตรวจออกมาเป็นลบเนี่ยซึ่งไม่รู้ว่าจะทันกับการแข่งขันทั้งหมดหรือเปล่าด้วยและนี่คือทั้งหมดของเอาให้ชัดในค่ำนี้วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ